ต้นตาลฮือฮาต้นตาลสองยอดให้โชคสามงวดซ้อนชาวบ้านเผยเจอเรื่องประหลาดเพียบ ต้นตาลสองยอดให้โชคลาภชาวบ้านพบเรื่องประหลาดและเคยถูกรางวัลจากตัวเลขที่ปรากฏบนต้นมาแล้วถึงสาม งวดซ้อนผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้ สิบสอง มกราคมที่บริเวณกลางทุ่งนาบ้านภูพัฒนา ม สิบสอง ต.หนองตะไก้อ หนองบุญมากจ นครราชสีมาพบต้นตาลประหลาดมีสองยอดในต้นเดียวยืนต้นตระหง่านบริเวณคันนาห่างจากหมู่บ้านประมาณสาม กิโลเมตรซึ่งบริเวณดังกล่าวมีต้นตาลอยู่จำนวนมากแต่ต้นตาลที่มีสองยอดมีเพียงต้นเดียว โดยมีขนาดลำต้นใหญ่ประมาณสองคนโอบสูงประมาณยี่สิบเมตรเคยมีชาวบ้านพบเรื่องประหลาด และมองเห็นตัวเลขที่ปรากฏบนต้นตาลสองยอดนำไปเสี่ยงโชคถูกติดต่อกันสามงวดซ้อน จากการสอบถามนายไฉอ้อนรักกลางอายุ ห้าสิบหก ปีผู้ใหญ่บ้านบ้านเสริมสุขหมู่แปดต.หนองตะไก้อ หนองบุญมากจ นครราชสีมาผู้ที่เคยได้โชคจากต้นตาลสองยอดเล่าว่าต้นตาลยอดสองยอดต้นนี้เกิดมานานร่วมห้าสิบปี ตั้งแต่สมัยที่ตนเป็นเด็กก็พบเห็นต้นตาลต้นนี้แล้วแต่ต้นไม่ได้สูงใหญ่ขนาดนี้และตนเองก็ไม่ได้ใส่ใจ จนได้มาพบต้นตาลอีกครั้งจึงจำได้และได้พาชาวบ้านมาดูรู้สึกว่าเป็นต้นตาลที่แปลกประหลาด และตนเองสังเกตเห็นเชื้อราที่มีสีขาวบนต้นตาลตัดกับสีของลำต้นที่มีสีดำเห็นเป็นตัวเลขขึ้นบนยอดตาล จึงถามชาวบ้านคนอื่นว่าเห็นเหมือนตัวเองหรือไม่แต่ไม่มีใครเห็นตัวเลขดังกล่าว ตนเองก็แปลกใจเพราะตัวเลขมีขนาดใหญ่มากแต่ทำไมไม่มีใครเห็นตนจึงลองไปเสี่ยงโชคและถูกรางวัล ต่อมาชาวบ้านทราบข่าวก็มีการมากราบไหว้ขอโชคลาภบางคนก็ถูกติดต่อกันถึงสามงวดซ้อน แล้วแต่ดวงของแต่ละคน ผู้ใหญ่ชัยอ้อนเล่าถึงประวัติของต้นตาลสองยอดอีกว่าเจ้าของที่นาชื่อคุณตาจากนวมโคกสูงอายุ แปดสิบสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดแปด หมู่แปด ต.เสริมสุขอ หนองบุญมากจ นครราชสีมาซึ่งเป็นผู้ปลูกต้นตาลต้นดังกล่าวเคยเล่าให้ตนเองฟังว่าสมัยก่อนถนนหนทางไม่สะดวก เวลามาทำนาตาจักและภรรยาจะต้องมานอนที่กระท่อมซึ่งสร้างอยู่ใกล้ๆกับต้นตาลสองยอด และจะมีจอมปลวกเกิดขึ้น ตอนกลางคืนตาจักเห็นเปลวไฟเกิดขึ้นจากจอมปลวกพุ่งผ่านบริเวณง่ามที่แยกออกของต้นตาลสองยอด เกิดไฟลุกติดคล้ายการจุดตะเกียงจึงเรียกภรรยาดูสิ่งประหลาดที่เกิดขึ้น ต่อมาไม่นานมีชาวบ้านมาเกี่ยวข้าวบริเวณดังกล่าวได้นำเชือกไปรัดต้นตาลในช่วงดึก เพราะรู้สึกเหมือนต้นตาลจะเอนมาทับแต่พอสังเกตอีกครั้งต้นตาลก็ตั้งตรงเช่นเดิมพอนำเชือกมารัดอีกรอบใต้ ต้นตาลก็จะล้มเอนใส่ชาวบ้านจึงเลิกรัด และมีเจ้าของนาบริเวณใกล้เคียงนำรถเกี่ยวข้าวโดยไม่ได้บอกกล่าวหรืออย่างไรไม่ทราบรถเกี่ยวข้าวเสีย จึงลงไปซ่อมเกิดอุบัติเหตุถูกใบพัดรถเกี่ยวข้าวตัดขาดไปหนึ่งนิ้ว หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงทำให้ตนเองเชื่อว่าต้นตาลสองยอดต้นนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคลาภ ล่าสุดชาวบ้านที่เดินทางไปชมและกราบไหว้ต้นตาลสองยอด ได้สังเกตเห็นตัวเลขปรากฏบริเวณยอดต้นตาลด้านซ้ายมือเป็นเลขสี่หนึ่ง ชาวบ้านได้ถ่ายภาพเก็บไว้และบอกว่าจะนำตัวเลขที่เห็นไปเสี่ยงโชคต่อไป